แล้วนะการรับบุตรบุญธรรมคนที่รับบุตรบุญธรรมต้องอายุ25ปีขึ้นไปต้องอายุมากกว่าบุตรบุญธรรม15ปี บุตรบุญธรรมต้องถ้าอายุ15ปีรับตัวเองบุตรบุญธรรมได้ถ้าอายุน้อยกว่า15ปีต้องไปขออนุญาตพ่อแม่ที่แท้จริงเมื่อจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมแล้วนะบุตรบุญธรรมเป็นทายาทของผู้รับบุตรบุญธรรม ได้รับทรัพย์เต็มๆเลยชั้นเดียวกับบุตรเลย เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่าถ้าคนโสดรับหลานบุตรบุญธรรมหลานมีสิทธิ์ได้ทรัพย์เต็มๆเลยนะชั้นอื่นไม่ได้เลยนะยกเว้นแต่พ่อแม่ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นคนที่รับบุตรบุญธรรมต้องคิดดีๆเพราะบุตรบุญธรรมนั้นมีผลทางกฎหมาย เอามี <coughs> อาจารย์มีตัวอย่างค่ะ ในกกับนางขอจดทะเบียนสมรสกันแล้วไม่มีลูกแล้วก็รับในคอเป็นบุตรบุญธรรมก็ต้องเห็นชอบร่วมกันใช่ไหมก็อยู่กันไปอยู่กันมาจนในคอก็โตก็ไปทำมาหากินกันแล้วทีนี้ พ่อที่รับบุตรบุญธรรม เสียชีวิตกระทันหันนางขอก็ไม่รักแล้วล่ะบุตรบุญธรรมน่ะก็กีดกันบุตรบุญธรรมบุตรบุญธรรมก็จะมางานจัดงานพิธีส่งพ่อไปสวรรค์เสร็จนางขอก็กีดกันว่ามาถามทรัพย์ว่าพ่อมีทรัพย์อะไรไหมนางขอภรรยาก็บอกไม่มีมีแต่หนี้ <coughs> แล้วนางขอก็ซิกแซกตั้งตัวเองผู้จัดการมรดกบอกว่าดิฉันเป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมายคนเดียวไม่มีลูกด้วยกัน ศาลก็มีคำสั่งตั้งนางขอผู้จัดการมรดกก็โอนทรัพย์ทุกอย่างเป็นของนางขอหมดเลย ในคอบุตรบุญธรรมไปร้องต่อศาลไปดำเนินการฟ้องเขาฟ้องแบ่งทรัพย์เพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นบุตรบุญธรรมเขายังมีผลทางกฎหมายอยู่ สรุปแล้วก็ต้องฟ้องแบ่งทรัพย์มาครึ่งหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นคิดในส่วนของพ่อเขาอะค่ะเพราะว่าสินสมรสนางขอเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ได้สินสมรสครึ่งหนึ่งใช่ไหมส่วนสินสมรสครึ่งหนึ่งของพ่อเขากับสินส่วนตัวของพ่อเขาที่พ่อบุญธรรมต้องไปแบ่งชั้นเดียวกับบุตรกับนางขอ เพราะฉะนั้นไม่ปิดกั้นบุตรบุญธรรมใช้สิทธิตามกฎหมายฟ้องแบ่งทรัพย์ได้นะในกรณีนี้สวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องเพราะฉะนั้นคนที่รับบุตรบุญธรรมคิดดีๆบุตรบุญธรรมเป็นทายาทของคุณแต่ถ้าบุตรบุญธรรมเป็นอะไรก่อนคุณไม่ใช่ทายาทบุตรบุญธรรมคนที่เป็นทายาทบุตรบุญธรรมคือพ่อแม่ที่แท้จริงเพราะฉะนั้นคิดดีๆว่าจะรับบุตรบุญธรรมไหม เพราะมีกรณีบางอย่างบุตร